ขั้นตอนการกระตุกรูดนะคะกระตุกรูดหัวแขนนะ อ่าแล้วก็เย็บ เย็บเดินได้สามเส้นนะคะหนึ่งสองสามที่เส้นพอดีหนึ่งเส้นแล้วก็นอกเส้นมานอกเส้นมานะ อ่าจุดเริ่มต้น การเย็บอ่า แล้วแต่เลย แม่หม่องเลือกที่ ส่วนที่สามนะคะแบ่งเป็น สามส่วนนะ ให้อยู่ส่วนที่สามอยู่ใต้ส่วนที่สามด้วยซ้ำนะ เพราะว่าเผื่อรูดสองเซน มันเยอะ <laughs> อ่าดูดูเนื้อผ้านะดูตามเนื้อผ้าถ้าเผื่อรูดสองเซนถ้าเป็น อันเนื้อผ้าฝ้ายก็จะอยู่รูดตรงเนี้ยได้ รูดเหนือขึ้นก็ได้เนาะ แม่หวังว่ารูดสองเซนมันค่อนข้างจะเยอะ ถ้าเป็นผ้าบางกว่านี้ ก็เผื่อรูดแค่เซนเดียว เซนเดียวหรือเซนครึ่ง ผ้าชีฟองอะแทบไม่ต้องเผื่อ แต่อันนี้อันนี้อันนี้แม่หม่องเสือมาสองเซนก็เลยเย็บลึกหน่อย มันจะได้ช่วยกันมันจะได้ช่วยกันหูเข้าไป ก็รูดเลยไม่ต้องเกรงใจ รูดข้างนอกหรือข้างในก็ได้แล้วแต่เธอ เธอชอบรูดข้างในรูดข้างในเธอชอบรูดข้างนอกรูดข้างนอกนะแม่หม่องชอบรูดข้างนอก รูดกระตุกแบบนี้ ให้มีลักษณะโค้งงุ้มนะคะตะเข็บอะ มันจะได้ลักษณะโค้งงุ้มประมาณนี้เนาะ เราก็รีดเข้าหน่อยหนึ่ง อ่ะแล้วเรามารีดใหม่ แล้วก็ใช้มุมนี้แหละรีดเลยอ่าไม่มีรีดที่รีดหัวแขนนี่จ้ะ เอาอันนี้รีดแต่มันมันมันไม่ได้โค้งมนแบบนี้มันตรงๆ เราก็รีดตาม ตามรอยยับมันก็พออ่านะ เราก็รีดรีดตาม รอยยับมันจะรีดยากหน่อยถ้าเป็นอันเนี้ย แต่ว่า ใครมีงบประมาณก็ไปซื้อที่รีดของเขานะเขาขายกี่บาทไม่รู้แม่หม่องไม่เคยใช้ ปกติใช้หัวโต๊ะหัวโต๊ะรีดนะที่เป็นหัวโต๊ะจรวดของเราน่ะ หัวโต๊ะรีดผ้าน่ะ มันมันจะพอดี มันจะแบบแหลมๆหน่อยมันจะ รีดง่ายเหมือนกันไม่ได้รีดยาก อันนั้นนะรีดง่าย แต่อันเนี้ยมันรีดยาก แต่มันก็รีดได้ เราก็รีดเฉพาะตรง ตรงตะเข็บมันเนี่ย ให้มันโดนตรง ตรงตะเข็บ แล้วก็เกลี่ย แล้วก็รีดคลายตรงตะเข็บมันนี่แหละ ไล่ผ้าให้หดตัวเข้าไป อ่ะตรวจเช็คว่ามันมันบานมันสวยไหมอ่ะตรวจเช็คตรวจเช็ค เราก็เกลี่ยมันขึ้นมาถ้ามันมีรอยบุ๋มเนาะ เราก็เกลี่ยมันขึ้นมา ให้มัน มากองอยู่ช่วงที่เป็น แนวเฉลียงเนี่ยจะดีมากเลย ไหนสิ เห็นหน้ากันนิดหน่อย เนี่ย เราก็ยก เนี่ยมันยัง ฮะ ไล่ ไล่เล็งดู จับมองซ้ายมองขวา ไล่มันขึ้นมา ไล่มันขึ้นมา นะมันมาถึงตรงเฉลียงมันก็จะแบบหายไป เนี่ยมันก็จะได้รูปกลมๆป่ะ มันก็จะได้รูปกลมๆเดี๋ยวรีด ไล่ทีนึง อย่าให้มันนูนมากเดี๋ยวเวลาไปเข้าจริงๆแล้วมันก็กองถ้ามันถ้ามันนูนมากๆนะก็ไล่เกลี่ย เดี๋ยวเราไปเข้าตัวดูเราก็รู้เองว่ามันสวยหรือไม่สวยไม่สวยหรือเว้ย ไม่สวยล้อซี่ วิธีวิธีวิธีเข้าแขนน่ะสอนแล้วเนาะอันเนี้ยอันเนี้ยวิธีรูดกระตุกเฉยๆ เนี่ยทำเพิ่มใน playlist ของเสื้อเจ้าสาวผู้ไทย เนาะ แต่แม่หม่องไม่ได้สอนวิธีแบบ เย็บประกอบตัวเข้าเกล็ดเข้าไหล่อย่างนี้นะแม่หม่องว่าใครๆก็ทำเป็นแล้ว แม่หม่องก็เลยปล่อยไว้ถ้าใครทำไม่เป็นก็ เม้นมาบอกหน่อยก็แล้วกันว่าอยากให้ทำ อ่าขั้นตอนการอ่านเข้าข้างเย็บนมเย็บเย็บอะไรนะ cutting อก cutting หลัง เข้าข้างต่อไหล่อะไรพวกเนี้ยต้องให้ทำหรือเปล่า เนาะ แม่หม่องว่าอันนั้นมันพื้นพื้น น่าจะทำกันได้อยู่นะหรือว่าต้องทำให้ดู ไหนคอมเมนต์มาดูหน่อยนะ คอมเมนต์มาให้ฟังหน่อยว่าเออจะต้องไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ขั้นตอนนี้ เป็นขั้นตอนการกระตุกรูดหัวแขนก่อนเข้าแขนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำ ไอ้นี่ด้วย วิธี เจียนฟองน้ำทำฟองน้ำหนุนไหล่เนาะ แล้วก็ใส่ใยสังเคราะห์อะไรอย่างนี้น่าจะดีกว่า ใยสังเคราะห์แม่หม่องก็มีแบบเนื้อหางเนาะไม่มีเนื้อถี่ แถวนี้ไม่มีขายไม่รู้ใครขายแล้ว หน่อยสิเดี๋ยวแม่หม่องจะซื้อร้านไหนแนะนำด้วย ใยโพลีที่เขาใส่หัวแขนน่ะที่เขาใส่หัวแขนสูทกันน่ะ แม่หม่องจะซื้อมาไว้อยู่ ไม่มี อ่ะเอาแล้วนะเนี่ยได้ละ ตรงกลางมันดูเยอะไปหน่อยเกี่ยวออกมา โอเคนี่ได้แล้วนะได้แล้วเดี๋ยวเราไปเข้าตัวกัน เนาะ ได้แล้วแหละ โอ้โอ้ ไปแล้วเข้าตัวเข้าตัว โอเค เออเดี๋ยวต้องซื้อที่รีดหัวแขนแล้วแหละ เออต้องซื้อที่รีดรีดหัวแขนแล้วแหละมันจะได้ง่ายๆแต่แม่หม่องอุปกรณ์เยอะแล้วแม่หม่องเดินเตะเนาะ เดี๋ยววางไว้เป็นที่เป็นทางเดินเตะเกิดอุบัติเหตุเหมือนกันนะ โอเค โอเคจริงๆคราวนี้อ่ะคราวนี้สวยแล้ว ให้ดูให้ดูให้ดู ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ นี่คราวนี้สวยแล้ว สวยแล้ว สวยสวยสมนะ เจอกันคลิปถัดไป การเข้าแขนข้ามไปเพราะว่าทำแล้ว อืมคราวนี้จะใส่ใยโพลีกับทำฟองน้ำก็แล้วกันโอเคบ๊ายบาย